สวัสดีครับทุกคน พบกับช่องธรรมะคลับนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเปิดประตูเเชงคูสกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเวลสองร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่เกาะลิงเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงปุ่มแรกแล้วนะครับ ให้เราเดินไปเหยียบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ไปปุ่มที่สองนะครับ อยู่ตรงต้นไม้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปแล้วให้ตัวโดนปุ่มนะครับ พอเสร็จแล้วปุ่มก็จะขึ้นสีเขียวนะ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับ ตรงที่สวนก็จะมีปุ่มนึงก็เหยียบไปได้เลยนะครับ ต่อมาไปเกาะข้างๆนะครับ อ่า ตอนนี้เจอคนกำลังตีกันอยู่ เดี๋ยวช่วยเขาแป๊บนึงแล้วกันนะ โอเคนะครับ ต่อไปไปตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วก็กระโดด กระโดดแปะได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาตรงปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เดินไปเหยียบได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ไปตรงที่รับ quest นะครับ พอมาถึงนะครับ ตรงนี้ก็ประตูลับจะเปิดนะครับ ให้เราลงไปได้เลยนะครับ พอลงมาเราก็จะเจอกับคบเพลิงนะครับ ให้เราวิ่งชนไปเลย แล้วเราก็จะได้คบเพลิงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้เปิดประตูไปแล้วนะครับ ต่อไปบินไปที่เกาะทะเลทรายกันเลยนะครับ โอเคครับ พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราเข้าประตูสีแดงไปเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นกำแพงไม้กั้นอยู่นะครับ ให้เราเอาคบเพลิงมาแล้วก็วิ่งชนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาได้นะครับ ให้เราวิ่งชนแก้วน้ำอันนี้นะครับ แล้วก็ให้เราบินไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ พอมาแล้วนะครับ ให้เราไปในถ้ำที่เอ่อลุงเลลี่ขายฮาคิเกาะอยู่นะครับ ให้เราถือแก้วน้ำมานะครับ แล้วก็ให้น้ำหยดเข้าไปในแก้วให้ได้นะครับ พอน้ำหยดเข้าไปในแก้วได้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างบนเกาะนะครับ พอขึ้นมาแล้วให้เราหาคุณลุงที่ป่วยอยู่นะครับ คุณลุงก็จะบอกว่าให้ไปหาลูกชายคุณลุงที่เกาะบากี้นะครับ ลูกชายลุงน่าจะให้รางวัลแก่เรานะครับ ต่อไปก็ให้บินไปที่เกาะบากี้ได้เลยนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเจอลูกชายคุณลุงคนเมื่อกี้นะครับ ให้คุยกับลูกชายคุณลุงไปเลยนะครับ แล้วก็เอ่อไปเกาะข้างหลังนะครับ เฮ้ยผลเกิด เฮ้ยผลเกิด โอ้ยผลสายฟ้าด้วยนะครับทุกคน โอเค ให้เราไปเกาะเล็กๆนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเกาะบากี้นะครับ ให้บินไปเลยนะครับ จะมีบอสเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นะครับ ให้เราตีบอสได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปหาลูกชายคุณลุงนะครับ แล้วลูกชายคุณลุงก็จะให้กุญแจเปิดประตูนะครับ นี่นะครับ พอถึงแล้วก็คุยได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกชายคุณลุงให้กุญแจมานะครับ จะเป็นเหมือนไม้กางเขนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เราบินไปที่เกาะลิงนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ ให้เราหยิบกุญแจขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งชนไปนะครับ ประตูก็จะเปิดนะครับ แล้วเชงคูสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตีเชงคูสเพื่อเอาดาบเซเบอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการสอนเปิดประตูเชงคูสนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ